ว่าลิปตัวไหนใช้แล้วไม่ติดแมสนะคะ เฮ้ย มันไม่ค่อยหลุดนะกลิ่นแบบเหมือนขนมเลยอะสีเป็นโทนนูดนะ สายเกาก็คือห้ามพลาดเลยตัวนี้ เฮ้ย อันนี้พีคแห้งไว รู้สึกว่ามัน matte ไปกับปากแล้วอะ ถึงแม้ว่าเราใส่แมสนะคะ เราก็ยังต้องทาลิปอยู่ถูกไหมคะ แต่แต่ทุกคนจะต้องเจอปัญหานี้เหมือนกันแน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ลิปติดแมสค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ลิปมันติดแมสค่ะทุกคนมันเป็นปัญหามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น What the best อี พี นี้เนี่ยป๊อปก็จะมาทดสอบให้ดูกันเลยว่าลิปตัวไหนใช้แล้วไม่ติดแมสนะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ นั่นก็คือ Lily by Red ค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นลิป tint จิ้มจุ่มเนื้อ velvet กึ่ง matte นะคะ ก็คือมีความเป็นกำมะหยี่มากเลยนะ นุ่มมากทุกคน แล้วสีคือแบบแดงกำๆสวยมาก คือแบบกลิ่นมันหอมมากทุกคนอันนี้ สีมันชัดมากทุกคน รู้สึกว่าแบบไม่ตกร่องแล้วก็ปากไม่แห้งด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบกันเลยนะคะ ก็คือการใส่แมสค่ะ แต่ว่าแมสเนี่ยตอนนี้มันหายากมากเลยนะคะ ก็เลยจะเอาทิชชู่รองก่อนรอบนึงเพื่อที่จะเป็นการประหยัดแมสนะคะ แล้วก็ใส่แล้วพูดดูว่ามันติดมากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่เอาทิชชู่รองเรียบร้อยแล้วนะ เอาเลยวะออกเลยว่าตอนนี้คือหน้าหลุดแล้วไม่ได้ลิปหลุด นี่นะคะเราก็ได้ลอง test กับกระดาษทิชชู่แล้วเรียบร้อย เหมือนแบบมันก็ไม่ได้เลือนลางหายไปไหน แต่ว่ามันก็หลุดมากับแมสนิดหน่อยเราจะไปลองตัวที่สองกันเลยค่ะ Moonshot ค่ะ ตัวนี้นะจะเป็นเนื้อครีมกึ่ง matte นะทุกคน อืมกลิ่นแบบเหมือนขนมเลยอะสีเป็นโทนนูดนะ นี่คิดว่าแบบเป็นสีที่สาวเอเชียสามารถใช้ได้ทุกคนเลยอะโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาลองทากับปากดูเลยนะคะ มันลื่นมากอะมันทาง่ายมาก เกลี่ยง่ายมากเนื้อมันเบาบางมากทุกคน เป็นสีนูดที่แบบไม่นูดป่วยอะ หลุดอีกแล้ว รองพื้น <laughs> เฮ้ย มันไม่ค่อยหลุดนะ แต่ทำไม <laughs> เออ มันก็ดูเหมือนแบบว่าไม่หลุดออกไปเลยนะ แต่ว่าในนี้มันก็มีอยู่นิดหน่อย ก็โอเคอะแล้วแบบปากไม่แห้งไม่ตกร่องด้วย อืม ก็ได้อยู่ ตัวที่สามก็จะเป็นของ Peripera เลยนะคะ สายเกาก็คือห้ามพลาดเลยตัวนี้ ลิปเนื้อ velvet นะคะ เนื้อครีมมันแบบเนื้อมูส สีแป๊ดมาก รู้สึกว่าเนื้อมันเกลี่ยง่ายมากเลยทุกคน แห้งไว รู้สึกว่ามัน matte ไปกับปากแล้วอะตอนเนี้ย เราลอง test กันเลยดีกว่า เฮ้ย ติดที่ปากเยอะอยู่ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามัน matte ไปกับปากเลยอะอันเนี้ย คือสายเกาห้ามพลาดนะตัวเนี้ย รู้สึกว่าเลิศอยู่ ตัวที่สี่นะคะ ก็คือของ Banila Co เลยค่ะ ตัวนี้เขาเป็นเนื้อ velvet นะ ไหน อุ๊ย เนื้อมันนุ่มมากทุกคนอันเนี้ย อุ๊ย กลิ่นเหมือนขนมอะอันเนี้ย ชอบกลิ่นอะ เกลี่ยง่ายมากทุกคน มันบางเบาสบายปากมากอะสีสวยด้วย ไม่ค่อยหลุดนะ เอาจริงๆ นี่เห็นไหม ก็น้อยอยู่นะ พอใช้แล้วปากมันแบบไม่แห้งเลยอะเออ มันก็แบบให้ลุคที่ดูแบบเบาสบายปาก แล้วก็ปากไม่แห้งมากเกินไปด้วยนะทุกคน เรามากันที่ตัวสุดท้ายเลยนะคะ นั่นก็คือของ Etude House ค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อ matte นะ มีความรู้สึกว่าสวอตที่มือแล้วแบบเนื้อมันค่อนข้างหนาอะชมพูนมเลยอะไม่ได้บางเบาอะมันมันหนุบหนึบ <laughs> มันหนุบหนุบอะมันแห้งเลยอะทุกคนมัน matte มาก ถ้าใครปากแห้งแบบป๊อปไม่น่ารอดนะ แต่แบบคนที่ปากปกติอาจจะแบบโอเคก็ได้ ใส่แมสดูนะคะ เฮ้ย อันนี้พีค มันน้อยมาก น้อยแบบน้อยมากอะเอมี่คิดว่าตอบโจทย์สำหรับสาวๆที่แบบอยากทาลิปสติกเวลาใส่แมสอะโอเคเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปผลกันเลยนะคะ แล้ว What the best ของ อี พี นี้นะคะ ก็ขอยกให้กับน้องตัวนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ Etude House นั่นเองค่ะ ที่เลือกเอาตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่ามันค่อนข้างติดทนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ติดแมสหรือว่าทิชชู่เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมก็คือที่ติดเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับสาวปากแห้งเนี่ยแนะนำให้บำรุงหนักๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ matte แล้วก็หนักปากนิดนึง เพื่อนๆก็ไปลองใช้กันดูได้นะคะ แล้วผลเป็นยังไงเนี่ยก็มาพูดคุยกันด้านล่างได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมีไอเทมลิป matte ที่ปังๆปัวๆอีกเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันด้านล่างได้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย